เหมือนที่ฉันคิดไว้มีบางอย่างอาศัยอยู่ที่นี่เอออยู่ที่นี่พี่ก็ออกไปสิ วาย วาย โอ้ย เอ้ยลุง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  ลุง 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 มึงออกไปจากห้องกู ลุง ลุง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ให้นอนดีๆดิเฮ้ย เฮ้ย หนึ่งมือ เฮ้ย เฮ้ย จู่ๆก็ขยับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเอ้า เอ้ย อะไรอะ น้ำท่วม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้อง น้อง น้องมึงอย่ามาหลอกกูอย่างงี้ มึงอย่ามาหลอกกูอย่างงี้ กูขอ กูกลัว กูกลัว นี่ไม่ใช่เรื่องจริง ทุกคนครับ ผมขอออก <laughs> ผมขอเลย เอา เอาเต็ง เออ เฮ้ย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  มาดิวะ มาดิวะมาดิวะไอสัตว์ มาดิวะไอสัตว์ โอ้ยปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ เฮ้ย โอ้ อีป้า กูกำลังให้ความรู้เลย ไอเด็กไอเด็กเวน เอ้ยเออโอ้โห ผีใต้เตียงไอ้เหี้ยผีใต้เตียง เออเออเอาแม่โกรธทำไม แม่โกรธทำไมแม่โกรธทำไมครับ มึงให้กูนอนเถอะ โอ้โหสอง โอ้ โอ้แล้วประตูเปิดสองบาน เจหายโอ้ลุง ลุง ให้กูนอนเถอะลุงนะ กูขอร้อง เอ้ย กัดข้อหาพ่อ ลุงกล้วย อุ้ย เอ๊ะ เฮ้ยมึงจะมาอยู่ตัวนี้ทำไมเฮ้ยสัตว์ สัตว์ โอ้ยมีมีอีกตัวหนึ่งแน่เลยทุกคนเลย มีมีมีเจอีกตัวหนึ่งแน่เลยเอ้ย เจเจเจมึงมึงให้กูนอนดีๆมึงให้กูนอนดีๆเถอะเจกูขอร้อง กูขอร้อง มึงอย่ามาทีเดียวสามตัวกูขอร้อง เฮ้ย โอ้โหพี่ พี่มึงจะลุกมาหาป้าในที่สุดมันจบแล้วใช่ไหม จบแล้วคืออะไร อะไรอะ ทำไมเธอไม่ไปล่ะ แม่บอกว่าเธอไม่กลัวพวกเรา จริงเหรอเธอเก่งมาก <laughs> แม่บอกว่าเธอไม่กลัวพวกเราไม่ได้ไม่ใช่ไม่กลัวหรอกกูขี้จะแตกแล้ว มีไหมเนี่ย มันมีอีกเหรอ เอ๋ แฮ่ เต็ง อะไรของเต็งเนี่ยฮะ อุ๊ย นี่คือแมลงสาบเหรอขยะแขยงมาก อ้าวเอาน้องเฮ้ย เฮีย แมลงสาบมึงจะจับสแกกู